ครับ
อาบองชื่อทอนที่หนึ่งเนาะ อาบองชื่อไอ้
เนน
เนน
ชื่อเนน
เนน
เออมัวปีสรกไอ้นี่
ពងស្ពឺបង
ปงสปือ
บ้านปงสปือ
ពងស្ពឺ
ปงสปือปงสปือเนาะ
ខេត្តខេត្តខេត្ត
แขตนะ
ស្រុកបតែត
พนมពេញ
កំពង់ស្ពឺបងខេត្តកំពង់ស្ពឺ
កំពង់ស្ពឺ
ค่ายกระปงสปือ
ค่ายកំពង់ស្ពឺ
ค่ายกระปงสปือ เขตค่ายกระปงสปือ
เราไม่ใช่หรอเราไม่ใช่ เรา
ภูมิ
ภูมิภูมิเราไม่ใช่
ภูมิ
ភូមិពោធិ៍ត្បែង
ภูมิโพสบาย
ภูภูสะแบงภู
ปู
ปูสบาย
ปูสแบง
បាទ
ปูปูสแบง
ปูสแบง
ปู ปูปูสแบง
เขาข่าวทุกวันกันได้ให้แปลอยู่ผมบอกว่าเวลาก็หูไอ้อันนี้หรอก
ปูสแบง
ปูสแบง
อันนี้โนโนสรกของเนี้ยนะ
នៅមួយ
បងប្អូន
บองโปอันนี้บองอันนี้ปูนอันนี้บองนี่ปูน
បាទ
បង
บอง
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกัน
อ่าชมเอ้ย
ឈ្មោះអឺច័ន្ទសៀងដីប៉ុនឈ្មោះក្រៅគេហៅពៅ
เปา
ชมลีชมปู
ពៅ
ชมชมเตี้ยนโน
ឈ្មោះឈ្មោះនងជីជាតិច័ន្ទសៀងដេ
มัวนงเจียดจัน
ច័ន្ទសៀងដេ
จัน
จันเสียงเดช
จันเสียง
เสียงเดช
បាទ
เออจันเสียงเดช
ឈ្មោះហៅក្រៅ
ชื่อจันเสียงเดช
จันจัน
ឈ្មោះក្រៅហៅពៅ
ชมไอ้ไหม
ណេនបង
เน่น
មកពីភូមិផងគ្នា
เน่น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 
ភូមិមួយគ្នា
มัน
ភូមិមួយគ្នាអ្នកមួយស្រុក
ស្រុកស្រុកមួយ
អត់ស្រុកមួយគ្នា
อ่ะตะกอนไอ้ไหมตะกอนตะกอน
ខឿន
ตะกอนคืนพวกเนี้ยไหมน่ะปีเนี้ยนี่
បាទ
คืนตะกอนคืนคืน
បងប្អូន
นามสกุลคืน
คุณคืน
อืม
ตะกอนคือ
បាទម៉ែម៉ែនេះដល់ពេលគេដាក់ខាងឪខ្ញុំដាក់ខាងឪដែរ
อนุดักให้แม่
ខាងឪខាងឪគេ
คืนไหมน่ะคืนคืนเออเออจอตะกอนจอตะกอนคืนตะกอนคืนไหมน่ะเออนามสกุลคืนอายุอายุ
អាយុបងហ៎
อายุอายุเอาน่ะ
អឺសាមសិបមួយ
สามสิบหนึ่ง
សាមសិបពីរឆ្នាំហ្នឹងហើយ
สามสามสิบเอ็ด
ไม่ไม่ไม่ขออายุเด้อ
បាទ
តសកលទៀននេះឈឺ
เอาเอานะอายุละ
ខ្ញុំម្ភៃប្រាំបី
ไผ่ปรำใบยี่สิบแปดเมียไหน
បាទ
โอเค
ម្ភៃប្រាំបី
ไผ่ปรำใบ
ไผ่ผมใบ
เมียนเมียนไผ่ใบไหมน่ะไผ่ปรำใบ
ម្ភៃប្រាំបី
เออยี่สิบแปด
แปดปี
เมื่อกี้เท่าไหร่
สามสิบเอ็ด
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 เออน้องอันนี้อ้าย
พี่นี่น้อง
อันนี้ไออันนี้น้อง
เอานะพัก พักตึกเองไหมพักตึกเองไหม
យកយកធានាកន្លែងនេះដានគេអានសិនហ្នឹងហើយ
เอออยู่เชอตะลุกประมาณนี่บ้าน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 ละดม
ជាង
ម្ភៃ សាមសិបម៉ឺនបង
ไผ่ไผ่สามสิบหมื่น
មកដុំជួគាត់ម្ភៃម៉ឺនសាមសិបម៉ឺនទៅ
สามสามสิบหมื่น
បាទ
แม่นะ
បាទ
ไอ้สามสิบหมื่นเขมร
สามสิบหมื่น
สามสิบถ้าเป็นไทยก็สามสิบหมื่นเขมรก็
สามสิบหมื่น
ใบเปื้อนบ่ใบใบใบเปื้อนซีมบ่
បាទបាទ
เออสามพันไทยนี่อามุยอามุยนี่เนี่ย
បាទ
อันนี้ใบเปื้อน
បាទ
อืม
បើរបស់ខ្ញុំបានម្ដុំដប់ម៉ឺន
มือนมอนุอนุวิสเริงบ่
បាទដុំដប់ម៉ឺន
นมดำมือ
น้ำอันนี้
อ่าแล้ว
ตัวนู้น
อ่าแล้วแต่หน้ามันนะครับ ถ้าหน้าใหญ่ก็แพงกว่าแพงไปเรื่อย
แต่ว่าน้ำ
ราคาเท่ากันอยู่
อ๋อกิโลมือมือกิโลลาเนี่ย
គីឡូម្ដុំ
ยกแผ่นเลย
โอ้เอ้ยเมาเมาเนี่ยเลย
បាទ
อืมยกแผ่นไปเลยเพราะมันได้นา
เมา
เมาเมาเมาซื้อเลย
อันนี้คือเอาเอาก่อนเท่านี้
อ่าโอเคครับ
พักตึก
อันนี้เช้าของวันที่สองนะครับได้ผู้ต้องหาอยู่สองนาย
นี่นะโอ้
นักวัดที่นี่
อักวัดอักวัดโอ้
แอวบ้านเพลาหน้านี่
เรือเฮ็ดไม้แปลนเรียบ
ฮะ ข้างเลือ
อิหยังคือทำท่าเมื่อยคือ
ฮะ
เมื่อยยังไง
เพลามันวิ่ง
เพื่อนมันเขาก็ได้เขาเมื่อคืนเขาก็ได้เขาเมื่อคืนเก่าแต่หกโมงกินเขาเที่ยเดียวเอาเขาเที่ยง
กรอมพร้อมลือ
การจะเอาใหม่ลงมาได้
โอ้จนรักตาอายุลือนี่
สุดยอดทีมมังจาและนินจา